ไส้กรอก AFM เลี้ยงเต็มที่เลยคุณภักดีนะครับซึ่งเป็นเจ้าของไส้กรอก AFM ยี่ห้อ AFM ไส้กรอกไก่เป็นคนมีจิตใจมีบุญมีเป็นคนใจบุญมากมากเลยนะครับช่วงเนี้ยเขาก็ไปตะเวน ให้ขายไส้กรอกราคาถูกราคาทุนบางทีก็ขาดทุนใครไม่มีก็มาแจกแล้วเอาไส้กรอกไปก่อนคุณปรีดีบอกเดี๋ยวจะไปคุยคุณภักดีให้พี่ภักดีทำไมจะไม่ให้ล่ะครับเขาเป็นคนดีจะตายมาเลย มาบอกเขาใครไม่มีทางก่อนฆ่าตัวตายก่อนที่ท่านจะ หยิบยาพวกสเปรย์พวกฆ่าหนูฆ่ายุงกินน่ะเอามานี่ซะก่อนมาพบกับ คุณปรีดีเขาไม่ต้องฆ่าทั้งบ้านนะครับมาหาเขาแล้วก็เอาไส้กรอก AFM เนี่ยไปขายนะครับไปขายได้เขาให้ไปก่อนไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมีทุนคุณมณฑลคุ้มฉายาโอ้แฟนๆให้กันเลยวันนี้ขอบพระคุณครับนี่ฮะ เนี่ยนะตุนคอแห้งเดี๋ยวนะตุนจะไปทานวันนี้ทานไม่ทันไงเดี๋ยวมาพบแฟนๆดึกไปเดี๋ยวท่านง่วงเนี่ยฮะก็ไส้กรอก AFM หน้าตาเป็นอย่างนี้ได้เชื่อไหมถุงละเท่าไหร่40 กว่าบาท50 บาทเป็นไส้กรอกมันไม่ได้มีไส้กรอกยาวๆอย่างเดียวนะ AFM คุณเพชรนุชชง <laughs> ขอบคุณครับ คุณบรรทนบอกสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบรรทนครับเนี่ยฮะเนี่ยเป็นบางทีก็เป็นลูกชิ้นบางทีก็เป็นถ้าเป็นไก่ AFM นะแต่มันมีอีกอันนึงของคุณภักดีก็เป็นไส้กรอกหมูคุณชาลี ประทีปนาไทยลองนาชลางประทีปอ๋อคุณประทีปณถลางมั้งใช่ไหมครับแล้วถึงอ่านว่าน่าจะใช่นะ บางอย่างก็แปลได้ <laughs> บางอย่างก็แปลไม่ถูกเนี่ยฮะ ไส้กรอก AFM ไส้กรอกไก่คุณสมชัย ปิยะทัศสาพานปิยะชาพานนะครับ ขอบคุณนะครับคุณสมชัยครับเข้ามากันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ณตุลเดี๋ยวเราพบกันต่อไปเราสนุกกันแน่เดี๋ยวโควิดจบก่อนเรานัดรวมกันกับแฟนๆที่เหนียวแน่นเราเนี่ยรู้จักซึ่งกันและกันเป็นกลุ่มของเรานะฮะเที่ยวก็ได้ใช่ไหมฮะเที่ยวก็สนุกอะไรต่างๆคุณจิตติเดชขอบคุณครับคุณจิตติเดชชัยแสงหานขอบคุณครับเนี่ยฮะ คุณปรีดีก็จะมีหลายอย่างที่จะให้ท่านเอาไปขายนะได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็เป็นข้าวถ้าหากว่าขายไม่หมดอ่ะเขาก็ให้กินอ่ะให้ลูกกินนะครับใครจะปล่อยหลานอดตายล่ะนะครับนี่แหละครับก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราให้กันได้ในสังคมนี้เหมือนกับคุณแม่คุณธนาธรที่ไปแจกเงิน 2,000 บาทอ่ะถ้าเราคงไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรคนอยากได้จริงๆนะคือเงินถ้าเวลาจนจริงๆเนี่ย 2,000 บาทเนี่ยมันกินแทะกระดูกหมู ซื้ออะไรถูกๆเนี่ยมากินเนี่ยมันได้เยอะซื้อนี่ก็ได้ไส้กรอก AFM เนี่ยเขาโอ้โห 2,000 ให้ทุนเขาหน่อยโอ้โหเดี๋ยวเขาให้มาเป็นกองเป็นกระสอบ กระสอบจริงๆนะถ้าซื้อ AFM 2,000 เนี่ยนะเขาก็จะเราก็จะเรียกว่ามีให้ลูกกินไปเป็นเดือนเลยใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ผ่อนปรนแล้วนะเห็นเขาบอกว่าผ่อนปรนจะกำลังประชุมกันอยู่ว่าจะให้ออกมาได้พวกช่างตัดผมพวกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ผมยาวหมดเลยนะตุนเห็นไหมเนี่ยผมยาวไปหมดแล้วไม่ได้ไปตัดเลยไม่มีช่างเขาปิดร้านอันนี้แหละครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็ฝากบอกเอาไว้นะครับพูดเมื่อกี้นะตุนพูดถึงว่าตอนนี้เราจะต้องอย่าคิดสั้นนะฮะอย่าคิดสั้นถ้าท่านไม่มีเงินจริงๆนะติดต่อไปทางไส้กรอก AFM นะครับเขาก็จะช่วยกันดูว่าไม่ใช่ไปขอเงินเขานะเขาก็จะสร้างอาชีพให้ท่านให้ท่านมายืนหน้าบ้านอย่างน้อยเนี่ยมันต้องขายได้อยู่แล้วเราของมันอร่อยแล้วก็ไม่แพงแล้วเขายิ่งให้แบบแทบจะแจกเลยแล้วเอาไปขายได้แล้วก็เอาเงินมาให้หน่อยเอาทุนมาคืนเนี่ยยังไงเราก็สบายใช่ไหมครับขายได้ลูกมีกินนะสงสารนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป